ชาวราศีกรกฎครับกับเรื่องของดวงครึ่งเดือนหลังนะครับในช่วงกันยาครับประมาณ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ฮะเรื่องแรกครับเรื่องของการเงินก่อนนะครับในช่วงนี้มุมดาวมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินมีดวงได้เงินนะครับจากงานพิเศษนะครับบางคนอาจจะมีงานพิเศษอยู่แล้วก็รอเงินหรือบางคนอาจจะรองานอยู่แล้วก็ คาดหวังว่าจะได้นะครับก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ ประการต่อมาครับท่านที่เกิดในราศีกรกฎราศีปูนะครับมันเป็นช่วงที่มีคนช่วยเหลือนะถ้าต้องการความช่วยเหลือบางเรื่องนะครับแล้วเราคิดว่าปกติมันจะหาคนช่วยเหลือคนราศีกรกฎยากอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ดวงเสริมเลยนะครับดวงก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือครับสิ่งที่โดดเด่นอย่างคือมีดวงการเดินทางระยะสั้นบ่อยและมีดวงพูดคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับ ได้ดีขึ้นและมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะในระยะนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานสังคมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเรื่องเตรียมกักไว้ด้วย งานสังคมเช่น อาจจะมีการนัดหมายกันบ่อยขึ้นนะครับหรือมีโอกาสไปไหนมาไหนกับไปเที่ยวหรือว่าไปไหนมาไหนกับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่ากับแฟนนะครับบ่อยขึ้นมีดวงเรียกว่าออกไปข้างนอกไป เรื่องของงานนะครับเดินทางระยะสั้นบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็มีดวงเรียกว่าใช้โซเชียลบ่อยขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้แปลว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับตัวเองนะมันเป็นเวลาให้กับเรื่องของคนงานญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรียกว่าทำอะไรก็ตามมีสติดีๆนะฮะเพราะว่ามันทำอะไรหลากหลายอย่างในวันเดียวกันก็มีหรือมีไอเดียที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางคนอาจจะเริ่มลงทุนเริ่มที่จะเปลี่ยนงานเริ่มที่จะหาจ็อบพิเศษนะครับมีงานพิเศษเข้าเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนนี้งานยุ่งแต่ยุ่งแล้วดีหรือว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแหมรอคำนี้มานานทั้งนี้ครับต้องบอกก่อนว่า คำว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับอย่าเพิ่งมองแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะบางทีเขาอาจจะเป็นเรื่องบางคนลงทุนนะฮะอสังหาบางคนลงทุนหุ้นนะครับหรือบางคนอาจจะลงทุนเรื่องของเหรียญลงทุนเรื่องของอะไรเล็กๆน้อยๆพันธบัตรน้ำมันอะไรก็ตามนะครับก็หรือทองคำอะไรก็ตามนะครับจะได้เงินนะครับบางส่วนนี่คือเรียกว่ามีเงินแบบพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยนะครับทีนี้ครับต้องบอกว่าคนที่ไม่ได้มีการลงทุนเลยทั้งสิ้นเลยนะครับบางคนแค่หาเช้ากินค่ำพรุ่งนี้ยังไม่รู้กินอะไรเลยหรือว่าพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนเลยก็มีนะครับต้องบอกว่ามีหลากหลายนะครับแบบฉะนั้นคนที่ลำบากอยู่ก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมา step หนึ่งหรือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับส่วนคนที่เริ่มกลางๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเรียกว่ามันเริ่มไต่ระดับแล้วกันนะครับถ้ามองแล้วทีนี้ครับมันมีความเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนยากมากเหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะมันกว่าจะผ่านแต่ละวันได้คุณจะรู้สึกว่าเออมันยากนะมันเหนื่อยนะโอเคแต่ว่าข้อดีคือมันผ่านแล้วมันก็จะ มีผลลัพธ์นะครับหรือว่ามีอะไรสิ่งตอบแทนนะครับที่ค่อนข้างจะพอใจนะครับเหนื่อยเยอะแต่ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องการเงินนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเยอะขึ้นเนาะแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานนะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เงินหมุนบานเลยนั้นต้องลงไปกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายอะไรพิเศษพิเศษนะครับของ คนใกล้ตัวด้วยนะครับของแฟนของอะไรแต่ว่ามีเงินหมุนพอจะได้เงินหมุนก็เงินเข้ามาทันนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าคุณช่วงนี้ปากเป็นเอกเด่นนะคนราศีกรกฎคือพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองในเรื่องใดๆก็ตามนะครับจะสำเร็จนะครับจะสำเร็จฉะนั้นถ้าคุณต้องการคุยหรือเคลียร์นะครับอะไรบางอย่างนะเคลียร์งานเคลียร์เงินความรักอะไรก็ตามนะครับสำเร็จนะครับแล้วก็ข้อต่อมานะครับถ้ามีผู้ใหญ่นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายโอเคอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงคือมันมีดวงแบบ ทรงๆตัวนะครับคืออาจจะยังไม่พอใจเท่าไหร่ในสุขภาพของบุพการีหรือว่าผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเราเองสิ่งที่ระวังนะครับอันนี้วงเล็บเป็นพิเศษนะครับวงเล็บแล้วก็ขีดเส้นใต้หรือไฮไลท์กันนะครับคือระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของรถอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องเดินทางไปไหนมาไหนก็หนึ่งเลือกเส้นทางดีๆสองเลือกเวลาดีๆนะครับเวลาที่บางทีอุบัติภัยกลางค่ำกลางคืนมันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องเดินทางนะครับช่วงนี้ก็ต้อง save ตัวเองพิเศษแล้วก็เลือกเวลาที่มันแบบ คนขับมีสติหน่อยนะครับหรือคนขับค่อนข้างจะร่างกายแข็งแรงหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคนแบบเลือกชอบเลือกแบบเดินทางตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับแล้วก็เส้นทางผ่านป่าผ่านเขาอะไรพวกนี้ช่วงนี้ก็ต้อง save safe ด้วยนะเพราะว่ามันมีดวงเกี่ยวเรื่องของ รถโดยสารด้วยนะครับในช่วงนี้รวมไปถึงนะครับในในระยะนี้เนาะใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของโชคฟุกฟุกเกี่ยวกับอสังหาโอเคครับมันก็จะสำเร็จเนาะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของเลขมงคลนะครับหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองแปดอ่าหนึ่งสี่สองแปดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเจ็ดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีเหลืองสีแดงนะครับสีม่วงแล้วก็อีกสีนึงคือสีชมพูสีที่เลี่ยงเลี่ยงหรือสีที่ไม่ค่อยใช้นักนะครับที่แบบไม่ค่อยโอเคคือสีฟ้านะครับ วันที่ดีครับจันทร์อังคารครับวันที่ติดขัดนะครับคือวันศุกร์ครับแล้วก็เรื่องของ ท่านที่มีโอกาสนะครับจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในว่าหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้มีโอกาสขอพรบุปการีนะครับถ้าท่านยังอยู่เนาะขอทขอพรบุปการีหรือผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพนะครับ เขาเรียกว่าท่านจะช่วยเหลือหรืออย่างน้อยก็อาจจะอวยพรนะครับแล้วคำอวยพรจะแม่นยำนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาทำบุญครับในช่วงนี้ทำบุญกับบุปการีนะครับทำบุญกับเด็กทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับคนพิการนะครับดีพิเศษนะแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับรวมไปถึงนะครับในระยะนี้ท่านที่เรียนนะฮะต้องระมัดระวังอย่างครับช่วงนี้เหมือนกับสติสติสตังไม่ค่อยดีช่วงนี้แปลว่าไม่ค่อยมีสมาธินะครับฉะนั้นคุณอาจจะต้องหาคนติวคนเทรนฉะนั้นคุณอาจจะต้องหา ทางรัฐนะครับบางทีอาจจะต้องเครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกเอามาช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนหรือในการทำงานก็ได้นะครับรวมไปถึงนะครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะครับใครทำงานราชการจะมีงานเพิ่มเข้ามานะครับในช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีหนังสือให้เราไปเดินทางหรือว่าหนังสือให้เรา ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะครับมากกว่าเดิมด้วยแต่ต้องระมัดระวังผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะครับท่านอาจจะ ดุเราหรือว่า ให้งานที่เราไม่ค่อยอยากทำหรือว่ามีการปะทะอารมณ์เล็กๆปะทะอารมณ์ลึกๆเล็กๆอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นคนราศีกรกฎนะครับบทสรุปนะครับเรื่องของการเงินนะฮะก็เรียกว่าฟื้นตัวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วกันนะไม่ใช่ว่า กระโดดนะครับมันยังไม่ก้าวกระโดดมันยังเป็นทีละขั้นทีละขั้นอยู่ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะครับติดติดขัดหรือว่ามีปัญหาอะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินเดี๋ยวท้ายที่สุดหรือว่านาช่วงนาทีสุดท้ายคุณจะมีคนมาช่วยหรือจะหาทางแก้ได้นะครับในเรื่องเงินและในปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนาะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ คู่ครองคนที่มีคู่หรือไม่มีคู่นะครับช่วงนี้เรียกว่าแฮปปี้กันดีถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามก็จะแก้ปัญหาได้รวมไปถึงเรื่องของคนที่โสดหรือคนที่เอ่อเรียกเป็นม่ายนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆหรือว่าได้คุยกับใครที่เรารู้สึกว่าโอเคเป็นสีสันของชีวิตช่วงนี้ละกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไร ลงไปเนาะช่วงนี้เรียกว่าคุยทั่วๆไปได้นะครับแต่ว่าในแนวโน้มถ้ามีปัญหาก็จะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็จุกจิกเล็กๆน้อยๆของความรักคือเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสครับเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับเริ่มฟื้นตัวอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยังไม่กระโดดแต่ข้อดีคือมันผ่านเหวลงที่อาจจะเคยลงเหวในเรื่องชีวิตนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันมาตอนนี้เริ่มไต่จากเหวขึ้นมาเริ่มฟื้นตัวครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ